สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะ วันนี้เหมียวมีกิจกรรมส่งท้ายปีมาให้ร่วมสนุกกันค่ะกับเทศกาลคริสต์มาสเนาะก็คือกิจกรรมสอยดาวนั่นเอง รางวัลใหญ่คือรับเครดิต 1,000 บาทนะคะถ้าเห็นต้นคริสต์มาสทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือให้เราเลือกเลขมา1เลข1เลขนะคะ พร้อมทั้งคอมเมนต์ user ก็คือคอมเมนต์เราเลือกเลขมาก่อนแล้วเราก็คอมเมนต์ user ด้วย แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องเป็นสมาชิกกับเว็บ LSM 369 เท่านั้นนะคะ User เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย 99 LSMKK นะคะ ตามด้วยตัวเลข 4 หลักเนาะ อย่างเช่นสมมติว่าเหมียวเหมียวเลือกเบอร์0มันไม่มีในนี้นะเหมียวเลือกเบอร์0แล้วก็เหมียวก็พิมพ์เบอร์0แล้วก็ใส่รหัส user นะคะ 99 LSMKK 0000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวหมดเขตวันที่ 24 นะคะ เหมียวจะมาเฉลยรางวัลในวันที่ 25 ธันวานะคะ เป็นของขวัญคริสต์มาสให้กับทุกคนนะคะ เพียงแค่ร่วมสนุกเองเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันในเพจเหมียวเหมียว Channel ทาง Facebook ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ